สวัสดีวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ครับวันนี้เราจะมาสแกนหุ้นกัน ก่อนที่จะไปสแกนหุ้น High Risk High Return เราก็มาดูค่าทั่วไปนะครับ ตอนนี้ SET ยังคงบวกอยู่ 9.10 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,500
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
5671 นะครับ หรือ 1,566.71 นะครับ ขออภัยที่พูดผิดนิดหนึ่งนะครับ ดูลักษณะทั่วไปตลาดก็ยังเป็นโซนเขียวนะครับ เพราะว่าดาวโจนส์ก็เขียวอะไรก็เขียวนะครับ มา Brent Spot กับ WTI น้ำมันก็ยังคงเขียวนิดนึงครับ อยู่ที่ 100 ดอลลาร์กว่า ก็ Gold Spot ก็เขียวเช่นเดียวกันนะครับ ในหลายสิ่งหลายอย่างก็เขียวนะครับ ค่าเงินบาทไทยกับดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงเขียวนะครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะไปที่ 36 บาทเรื่อยๆนะครับเพราะคาดว่ามันจะไปอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ เราเข้ามาที่เมนู Market Scanner นะครับ เราก็ไปที่ My Record My Scanner นะครับ ก็ไปที่ High Risk High Return นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรม Aspenmobile นะครับทุกคนครับ Aspenmobile ทีนี้ก็เข้ามาที่หน้านี้ก็จะเห็นจังหวะตัวนี้เป็นกำลังขึ้นนะครับสำหรับ GENCO นะครับ GENCO ก็กลับเข้าไปดูที่ Story ต่างๆนะครับ ว่าเขามีลักษณะการทำงานยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูที่ก่อนที่ไป GENCO แล้วดูภาพโดยรวมของการสแกนนะครับ ก็สแกนจากตลาด SET กับตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ 0.01 ขึ้นไปถึง 1 บาทนะครับ แล้วก็มีvolume ตั้งแต่แสนขึ้นไปถึง 1 billion นะครับ แล้วก็มี above linear regression นะครับ แล้วก็ใช้ Real Body นะครับ เป็นลักษณะสีเขียว green นะครับ กด Save แล้วกด Run Screen ขึ้นมา ก็จะได้ 3 ตัว ซึ่ง 3 ตัวนี้เราก็จะมาดูกันว่าเป็นจังหวะใดนะครับ ซึ่งให้เรา จะได้กะเก่งว่าจะเป็นจังหวะทำกำไรหรือจังหวะขายดีนะครับ มันจะขายหรือเก็งกำไรดีนะครับ ดูจาก volume ที่เข้านี้นะครับ เราใส่เครื่องมือเข้าไปอีกตัวก็คือตัวที่เครื่องมือที่เราใช้ประจำก็มีอยู่หน้านี้นะครับ เราก็กดดาวแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาที่ตรง Favorite นะครับ ก็จะมี Bollinger Band มี Linear Regression มี MACD มี Moving Average มี DNA ที่เป็น volume ของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR นะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยใช้เนื่องจากว่าอันนี้ก็ไว้ดูสำหรับยืนยันการขึ้นการลงนะครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็น RSI นะครับ แล้วก็ volume นะครับ ตอนนี้ก็มี volume อยู่แล้ว เราก็ใส่ ตัวที่เป็น Bollinger Band เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าก็เป็นจังหวะขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นขึ้นสุดๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือจะมีโอกาสบวกขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะลักษณะของเขาเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างหมายความว่าในวันถัดไปนั้นก็จะมีโอกาสราคาสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับนั้นตัวนี้ก็ถือว่าทำกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดท่านจะเข้าทำกำไรนะครับสำหรับ GENCO นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่ 0.74 นะครับราคาต้นทุนอยู่ที่ 0.74 ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึง 0.77 นะครับประเด็นก็คือเขาเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ จังหวะ sideway down ก็คือ จังหวะนี้ก็คือว่าถ้าเกิดมีแทงลงนะครับต่อไปก็จะ sideway ลงมานะครับเราก็รอมารับที่จังหวะที่เขาลงมาตรงนี้นะครับ เพื่อทำกำไรนะครับ จังหวะที่ทำกำไรคือจังหวะที่ linear regression ด้านอยู่ด้านล่างสุดนี่นะครับเขาลงมาถึงด้านล่างสุดนี่ คือจังหวะที่เราจะเข้าเก็งกำไรเมื่อเราเข้าตรงนี้เสร็จเราก็จะให้เขาไหลปล่อยให้เขาไหลทำกำไรขึ้นไปที่ทางด้านข้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ถือว่าเราสแกนมาผิดจังหวะคือเป็นสแกนให้เห็นว่าจังหวะเขาขึ้นไปสูงสุดแล้วนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ ถ้าเกิดท่านมีท่านก็ควรขายหรือถ้าเกิดท่านติดดอยท่านก็ รอจังหวะให้มันดาวลงมาถึงตรงจุดล่างสุดนะครับท่านค่อยซื้อนะครับท่าน ถ้าท่านมาซื้อตรงนี้ท่านก็จะได้กำไรเมื่อเวลาที่เขาดีดกลับขึ้นไปนะครับก็คือถ้าเกิดท่านติดดอยตรงนี้10,000ท่านก็ลงมาซื้อตรงนี้สัก 20,000นะครับ มาซื้อตรงนี้สัก 20,000 เสร็จ เวลามันสวิงกลับขึ้นไปที่บริเวณบนสุดนี้ท่านก็จะได้กำไรนะครับในส่วนต่างครับก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านที่เคารพครับมานะครับตัว Genco ก็เป็นเช่นนี้นะครับเราก็มาดู Nation นะครับ Nation ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาพุ่งมาสูงนะครับวันนี้ก็จะค่อยๆ sideway down นะครับวันนี้ก็คือเป็นอันว่าเราสแกนเอามาแต่ละหุ้นนี้ก็เป็นจังหวะที่ ทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับคือเขามีเรื่องราวมีการทำกำไรเรียบร้อยนะครับดูจาก volume นะครับ ดูจากที่มี volume เข้านะครับ มี volume เข้า แล้วก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไปอย่างสูง เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็คือราคาออกนะครับแม้ว่าเซตจะสีเขียวนะครับเซตวันนี้อย่างที่เรียนให้เห็นตอนเช้าๆตอนที่เข้ามาตอนแรกนะครับว่าราคาเซตบวกไป9จุดนะครับแต่ว่าความมั่นใจในของนักทุนภายในประเทศนะครับ ที่ยังคงออกนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูของนักทุนภายนอกนะครับ NVDR ของทุนภายนอกก็เห็นว่าเขายังคงมั่นใจนะครับเข้าอยู่นะครับแต่ก็คือ ตัวที่เป็นวอลลุ่มนี้จะเป็นของ 19 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับเป็นของ นักทุนที่ลงทุนมาเมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้เป็น วอลลุ่มที่ยังไม่อัปเดตสำหรับวันนี้นะครับเป็นวอลลุ่มที่อัปเดตสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็เป็นทำนองนี้นะครับก็คือว่า ตอนนี้ราคาถือว่าสูงที่สุดแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนแนวของ Linear Regression ให้เป็น Sideway Up เนี่ย ตัว Nation นี้ต้องทำราคานี้ Sideway ออกด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอต่อไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับให้ราคา Sideway ด้านข้างแล้วมันจะเปลี่ยนแนวของ Linear Regression ขึ้นไปครับ Sideway ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าประเด็นก็คือว่าราคาตอนนี้อยู่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 0.30 แน่นอนว่าแม้ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดเราดูจากจังหวะนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปที่ 0.30 ถือว่าเราดอยแล้วแต่ประเด็นก็คือว่ามันจะไม่ได้ดอยชั่วคราวนะครับมันจะเป็นแค่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการกลับด้านของตัว linear regression นะครับถ้าเรามาดูแบบลักษณะของนักลงทุนนะครับ เรามองใจเป็นกลางๆนะครับก็ดูว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปเนื่องจากอะไรครับเราไปดูที่ time frame week นะครับ time frame week ก็คือเป็นจุดที่เขาจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนทั้ง linear regression ของ time frame week นะครับนี่ก็คือ การทำราคาหมายว่าการประกอบการของ Nation นั้นเริ่มดีขึ้นมานะครับ หลังจากที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อ Nation แล้วก็บอกให้ตลาดทราบชัดเจนว่า Nation นั้นได้โละไอ้พวกเก่าๆนะครับที่เป็น คล้ายๆสีเหลืองนะครับสีน้ำเงินสีเหลืองนั้นออกไปนะครับตอนนี้ก็กลับมาเพื่อจะไปเป็นกลางอย่างแท้จริงเพื่อจะมาทำข่าวโดยแท้จริงใช้ จรรยาบรรณของนักข่าวที่แท้จริงเข้ามาทำข่าวแล้วก็ เอาเกี่ยวกับ ตัวสินค้าเข้ามาสอดแทรกในรายการแล้วก็ขาย เข้ามานะครับก็คือเป็นธุรกิจการค้าโทรทัศน์โดยตรงนะครับสัญญาณการออกอากาศทุกครั้งมันจะต้องมีการเกี่ยวเนื่องกับการขายสินค้านะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันก็ต้องยิ่งเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทเองนะครับเพราะฉะนั้นราคาในการทำกำไรของเขาในแต่ละไปไตรมาสนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องกลับเกณฑ์ขอบกับแดนของตัว linear regression นี้ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับทีนี้ทุกอย่างของ Nation ทำนี่ก็จะเป็นกำไรนะครับคนก็จะเริ่มกลับเข้ามาดู Nation เพราะว่าการวิเคราะห์ข่าวไปอย่างเป็นกลางนะครับมีหลายคนมีหลายหน้าตาที่ เป็นอยู่ใต้ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ฝั่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นมาทางฝั่งที่เป็นรากหญ้าบ้างนะครับมีฝั่งที่เป็นกลางบ้างนะครับแต่ก็ยังคงมีหน้าเดิมๆหน้าเก่าๆแต่ว่าประเด็นก็คือตัวเดิมเก่าๆก็ยังคง อวยให้พวกที่เก่าๆนะครับหมายว่าพวก สามกีบพวกอะไรพวกนี้ก็ยังมีคุณค่าขึ้นมาบ้างเขาก็ยกสามกีบเข้ามาบ้างเพราะฉะนั้น ตัวเนชั่นก็เลยใกล้ๆจะกลมกลืนแต่ยังไม่สามารถกลับได้ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์กันโดยตรงก็คือ ถ้าดูจากกราฟนะครับเขามีการขึ้นมีการลงนี้เมื่อไหร่ที่ลงต่ำสุดนะครับเขาก็จะขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นเมื่อราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นมาที่สูงสุดก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ 0.45 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.30 นะครับตรงนี้นะครับ ราคามันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นมาที่ 0.45 เพราะฉะนั้นตอนนี้อันนี้เป็น time frame week นะครับเราจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับก็ดูเข้าไปที่ time frame month นะครับ จังหวะของเขาก็ยังคงสวิงขึ้นไปนะครับก็คือเขาลงมาต่ำสุดแล้วมาต่ำสุดที่แถวๆ linear regression ด้านล่างแล้วนะครับ ทีนี้จุดถัดไปนี้เขาก็กลับตัวค่อยๆวกตัวกลับขึ้นไป เราก็จะไปที่ 1 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าท่านเป็นนักลงทุนและนักเก็งกำไรโดยแท้จริง ท่านต้องกลับมาวิเคราะห์ตัว Nation นะครับในปัจจุบันที่ต้นทุนที่ 0.30 เนี่ย ถามว่าถ้าเราเข้าเก็งกำไรวางไว้ตอนนี้ที่ 1.30 เอาเงินทิ้งไว้ตรงนี้เลยประมาณสักปีหนึ่งท่านก็จะได้กำไรกลับคืนมาที่ราคา 1 บาทกว่าๆหรือ 2 บาทหรือใกล้ๆ 2 บาทประมาณนี้นะครับคือตอนนี้ก็คือเป็นจุดที่ต่ำสุดที่ ท่านนักทุนที่ คาดว่าจะลงมาลงทุนนี้ น่าจะลงทุนนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเห็นจากจังหวะนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะค่อยๆเปลี่ยนแนวของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเพราะนั้นจะเป็นแนวนี้ได้ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ราคา 0.45 ไอ้ 0. ไอ้ 1.50 นะครับราคามันก็จะค่อยๆกลับมาเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวโน้มขาขึ้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น time frame day นะครับ time frame day ก็คือเขาค่อยๆกลับมานะครับค่อยๆกลับขึ้นมา ค่อยๆกลับขึ้นมา ที่แนวโน้มขาขึ้นนะครับทีนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับออกด้านข้างนะครับเพราะเขาขึ้นไปไม่ได้เขาก็ออกด้านข้าง ตัวประเด็นสำคัญก็คือต้องดูอีกตัว indicator หนึ่งก็คือเส้น2และวันนะครับเราต้องเข้าไปแก้ไข5วันให้เป็น2และวันนะครับ จะได้รู้ว่าจริงๆเขาจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับเมื่อมาชนเส้น2และวันพอดีเราก็ยังไม่สามารถยืนเหนือเส้น2และวันได้เขาก็จะค่อยๆ sideway แล้วก็ลัดเลาะไปในเส้น2และวันนี้นะครับ อันนี้เส้น2และวันนะครับก็จะลงมาอีกรอบแล้วก็ชนอีกรอบจนกว่าจะทะลุเส้น2และวัน อันนี้เป็นจุด การกลับตัวหรือ rebound จังหวะที่ดีนะครับของตัว Nation นะครับถือว่าขึ้นมาทดสอบเส้น2และวันนะครับ ก็คือเส้น2และวันถ้าเกิดว่าราคาอยู่ด้านล่าง มันก็ชนเสร็จมันจะเด้งลงนะครับถ้าเกิดราคาอยู่ด้านบนชนเสร็จมันจะเด้งกลับคืนขึ้นไป นี่คือหลักการของเส้น2และวันนะครับตัวนี้ดูยังเราก็ยังไม่รู้นะครับเราต้องดูที่ตรง MACD นะครับตอนนี้ราคานั้นก็อยู่เหนือ MACD อยู่เหนือเส้น Signal แล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ก็เขา เพิ่ม พร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นราคาที่มา sideway ด้านข้างตัวนี้ก็เหมือนกับว่า เขาขายปกตินะครับคือเขาขายทำกำไร คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มี new high แถวๆนี้นะครับเขาเคย ก็คือเขาเคยสูงมาแล้วแต่ตัวนี้สูงกว่ามี new high ตรงนี้ปุ๊บเขาต้องทำการขายนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ขาย เพื่อขายกำไรทั้งหมดที่ซื้อมาตั้งแต่นี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วจะเริ่มลงทุนเมื่อไหร่นะครับก็เริ่มลงทุนเมื่อราคาไส้เทียนตัวนี้ต้องมาต่ำที่สุดเท่าไหร่ก็คือให้ซื้อที่ตรงนั้น เราก็ถือไว้ที่นี้มันก็จะ sideway ไปด้านข้าง sideway ไปด้านข้างจนกระทั่งเปลี่ยนแนวของ linear regression ขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ อันนี้คือสูตรสำเร็จทั้งหมดของราคาหุ้นนะครับ จากนับจากตรงนี้ไปนะครับ ท่านที่ซื้อที่ราคาตรงนี้นะครับก็ถือว่าได้ต่ำที่สุดของรอบนี้แล้วครับ ซื้อได้ต่ำถือว่าเป็นจังหวะที่ลงทุนถ้าเกิดท่านซื้อที่ตรงนี้ท่านต้องถือทนถือยาวไปเรื่อยๆนะครับราคามันจะไหลกลับขึ้นไปที่ 1.50 นะครับในประมาณ1 ปีหรือ 2 ปีข้างหน้านี้นะครับสำหรับเนชั่นก็คือจากนี้ไปเขาก็จะค่อยๆ ได้กำไรกลับขึ้นมานะครับเราก็จะค่อยๆเห็นราคากลับไปของเนชั่นนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะต้อง รักษากรอบวินัยในการรายงาน ตลาดหลักทรัพย์หน่อยนะครับ ก็ถึงตลาดหุ้นหน่อยนะครับว่าเขามี การทำกำไรไปได้เท่าไหร่มีคือต้องสรุปบัญชีให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็ ต้องรายงานอย่างตรงเวลานะครับ ก็คือต้องมีคนตรวจสอบบัญชีทำบัญชีให้มันถูกต้องนะครับ ก็ทำทุกอย่างให้มันแฟร์แล้วก็ นำไปในทิศทางที่ดีนะครับธุรกิจไปในทางที่ดี ก็จะมีกำไรนะครับเข้ามาทีนี้เขาก็จะเป็นจังหวะที่เขาจะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุด ถ้าดู ขาลงต่ำสุดก็ได้เป็นจุดที่5นะครับถ้าเราย้อนดูภาพนะครับก็จะเป็นลงจุดที่5นะครับเห็นไหมครับว่าเดิมทีนั้นเขา ขึ้นมาจากจุดที่3 4ขึ้นมาจุดที่5อันนี้ก็คือหมดรอบขาขึ้นนะครับทีนี้พอหมดรอบขาขึ้นมันก็ต้องนับ1 2 3 4 5นะครับมา5ตัวนี้ก็เป็นจบรอบขาลงนะครับถ้าเราจะ หาข้อแม้หรือหาข้อเหตุผลมาอ้างว่าตอนนี้เป็นจบขาลงเรียบร้อยแล้วนะถัดมาก็จะขึ้นมาเป็นนับ1ใหม่2 3 4 5ไปใหม่ทางนี้นะครับจากจังหวะนี้คือตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดของเขาแล้วนะครับนี่คือจุดต่ำสุดที่สุดของที่สุดแล้วนะไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับจะไม่มาต่ำตรงที่ 0.11 อะไรประมาณนี้อีกแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเขายกสูงขึ้นไป ถ้าเกิดเรานับภาพใหญ่ก็คือตรงนี้ น่าจะเป็นจุดที่1นะครับและอันนี้เป็นจุดที่2นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่3 3แล้วก็ไป 3x 3 4มันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเรานับภาพนะครับอันนี้ก็คือเส้น2และวันนะครับนี่คือ2และวัน เมื่อไหร่มาเทสเส้น2และวันแล้วยืนเหนือเส้น2และวันได้นะครับราคาตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สับต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือจังหวะที่ ทำกำไรนะครับเราพูดถึงเนชั่นมากหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่าการกลับตัวการกลับแนวโน้มของธุรกิจนะครับเริ่มกลับมานะครับเข้าทิศเข้าทางนะครับมีการเปลี่ยนพิธีกรมีการสอดแทรก ค้าขายนะครับ สินค้าต่างๆเข้ามาในรายการมีการสนับสนุนต่างๆก็คือว่า เราต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเนชั่นนะครับจึงจะเข้าใจว่าจังหวะนี้เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างเขาเอาพวกไอ้พวกที่เป็น ไอ้สีเหลืองสีต่างๆเอาออกไป เป็น top ออกจากระบบไปนะครับ เหวี่ยงออกไปไกลๆนะครับแล้วก็เอาพวกที่เป็นหน้าตาดีๆเข้ามาแล้วก็ มีลักษณะของความเป็นกลางมากขึ้นหน่อยนะครับแม้ว่าจะยังคงหลงเหลือนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังพอรับได้นะครับแต่เราเขาก็สอดแทรกสินค้าเข้ามาแม้จะขายได้ขายไม่ได้บ้างก็อันนี้ก็แต่มันก็ยังทำเงินให้กับเนชั่น ก็ถือว่าผู้บริหารทำมาดีนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปราคาก็คือจะเริ่มกลับขึ้นไปนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก็จะเห็นว่า ไปดูมันก็จะไปที่1บาท 1.5 บาทเพราะฉะนั้นแน่นอน เราเป็นนักเก็งกำไรเราต้องมาอ่านเกมอ่านอะไรให้ถูกนะครับเราก็ดูว่าจังหวะของเขานั้นเดิมทีนั้นเขาไม่เคยส่งอะไรตรงเวลาหมายว่าเขาไม่เคยรายงานตลาดอย่างถูกต้องนะครับต้องมาปรับปรุงนะครับ แล้วก็ดูทิศทางของเขานะครับ หลังจากนี้ต่อไปเขาก็จะมีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเรามาลงทุนที่ 0.30 นี้ถูกหรือเปล่าครับ หมายว่าราคามันถูกเกินไปใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะก็จะกลับขึ้นไปที่1บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนชั่นนี้ ต้องติดตามแล้วต้องจับตาดูดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะให้เขาได้รักษานะครับ รักษาแนวโน้มการทำการบริหาร แล้วก็รายงานผลการดำเนินงานต่างๆ ให้ตรงเวลานะครับ ก็จะได้มีผลสะท้อนออกมาถึงราคาหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้กับเนชั่นนะครับ แต่ว่าประเด็นคือว่าเมื่อเป็นกำลังใจให้แล้ว เราก็ถ้าเกิดเราเข้าที่ตรงนี้ แน่นอนว่าเนชั่นย่อมให้ผลตอบแทนกับเราทั้ง ต่อก่อนไม่มีการปันผลต่อไปก็อาจจะมีการปันผลนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นไปให้เราเรื่อยๆนะครับ จะขึ้นไปที่ 1 บาทกว่าๆนะครับดังนั้นเมื่อตอนนี้เราอยู่ที่ 0.30 ถ้าเราลงทุนตรงนี้แล้วเราก็ถือยาวรอไปเลย ก็ถือเป็น VI หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านจะทำเป็นรอบๆก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้จะมีเขาเรียกขายมีขึ้นไปก็สูงสุดก็ขายขายเสร็จก็ย่อตัวลงมา ย่อตัวลงมาเราก็ซื้อ พอซื้อเสร็จมันก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งก็ขาย มันก็สลับกันไปยังไงก็ได้กำไรนะครับตัวนี้ คือเราดูจากตัวนี้มันจะเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มขาลง แต่ว่าในขาลงของขาลงนั้นมีโอกาสที่มันจะกลับตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ดูการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่2นะครับ ก็คือ 6 เดือนถัดมานี้เราต้องดูแล้วก็ ดู 3 เดือนไอ้ดู3ไตรมาสถัดไปนะครับ ก็คือ 9 เดือน ก็รอดูว่าจังหวะเขาจะค่อยๆเพิ่มแล้วสร้างผลกำไรกลับเข้ามานะครับ ก็ต้องไปดูใน story นะครับของตัว Nation นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ TWZ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะขายของมีสินค้าที่จะเข้ามาขายเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ หมายว่าราคาก็ต่ำเราก็จะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปเพราะอยู่ใกล้ๆเส้น2ร้อยวันนะครับ เห็นไหมจังหวะถ้าเกิดเขาจะดีดกลับพุ่งขึ้นไปชนด้านบนนี่ก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับใกล้ๆเส้น2ร้อยวันก็มาทดสอบเส้น2ร้อยวันแล้วก็อาจจะเด้งกลับลงมานะครับแล้วก็ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไป จะเห็นว่าทาง channel นี้บอกทุกครั้งว่าเมื่อไหร่เจอเส้น2ร้อยวันมันจะเด้งดีดกลับลงมา ก่อนที่มันจะเด้งกลับขึ้นไปในที่สุดนะครับท่านต้องกลับไปดูในหลายตัวนะครับของ channel นี้นะครับว่า จากที่หุ้นนั้นเจอเส้น2ร้อยวันจะเป็นยังไงในคลิปหลายคลิปที่ผ่านมานะครับแต่เราจะไม่ตั้งชื่อตรงๆนะครับแต่ว่าให้ในการวิเคราะห์แต่ละตัวท่านต้องไปเข้าดูแล้วก็ดูรายละเอียดของหุ้นแต่ละตัวที่ผ่านมานะครับจะเป็นแนวโน้มใดนะครับส่วนตัวนี้เมื่อมันลงมาต่ำสุดที่เส้น linear regression ด้านล่างสุดนะครับมันจะไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับมันก็จะค่อยสวิงกลับขึ้นไปด้านบนนะครับสวิงขึ้นไปด้านบนเสร็จ ถ้าเกิด มันไม่สามารถที่ไป test เส้น2ร้อยวันได้มันก็จะลงกลับมาแล้วก็ลงมาที่ต่ำแล้วก็ซื้อใหม่ก็กลับขึ้นไปก็ทำกำไร ท่านอย่าลืมขายนะครับ ถ้าเกิดท่านราคามันขึ้นมาเส้น linear regression ด้านบนนี้คือจุดขายนะครับ คือจุดทำกำไรนะครับ ท่านก็แค่ซื้อในตรงที่มันลงมา linear regression ต่ำสุดด้านล่างนี่นะครับพอซื้อเสร็จก็ไปขายด้านบน ก็ซื้ออยู่ระหว่างบนกับล่างล่างกับบนก็ทำกำไรไปอย่างนี้นะครับ ซื้อเข้าทำกำไรเมื่อขายเมื่อมันขึ้นด้านบนสูงสุด ก็ได้กำไรได้กำไรเสร็จก็รอให้มันลงมาสักระยะหนึ่ง สักประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วเราก็ซื้อที่ต่ำสุดเสร็จ เราก็รอขายที่มันขึ้นสูงสุดในอีกเดือนหนึ่งข้างหน้านี้ก็กลับไปกลับมาหลายๆตัวนะครับ ท่านก็ได้กำไรนะครับ อันนี้เราก็จะพูดให้เห็นว่าทำกำไรยังไง แล้วก็ต้องทำยังไง แล้วต้องมีใจเป็นกลางยังไง ไม่ต้องไปมอง ภาพมากมายนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับ แค่ว่าตรงไหนพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับ เราดูจากการวิเคราะห์การอะไรต่างๆ นานาดูจาก story ของตัวเองนะครับ ว่ามันพอจะเป็นไปได้อย่างที่เกิดมาหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ Genco ให้ขายนะครับ Genco ให้ขายนะครับ แล้วก็ Nation ให้ซื้อนะครับ Nation ก็ให้ขายเช่นเดียวกันนะครับ ขายก่อนเราค่อยซื้อนะครับ ตัวส่วนตัว TWZ นี้ก็ ลงมาสุดแล้วก็ให้ซื้อนะครับ ก็คือมีให้ขาย 2 ตัวขายเมื่อมันขึ้นสูงสุด แล้วตัว TWZ มันลงต่ำสุดก็ให้ซื้อนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สรุปโดยรวมของคลิปนี้ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ลงทุนแล้วก็วางแผนในการเข้าทำกำไรอย่างชัดเจนนะครับ ให้เห็นเป็นรูปธรรม แล้วก็ เอากำไรมาให้ได้นะครับ ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับขอท่านโชคดี แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับสมาชิกท่านที่ได้กำไรแล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ